หวัดนครราชสีมานะครับ จะพาคุณผู้ชมไปดูพิธีพระสวดทำพิธีศพนั่นเองนะครับเป็นการเผาศพแต่ว่าไม่ใช่ศพมนุษย์
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าเป็นศพของยุงลายนะครับบนเชิงตะกอนแบบโบราณ
ค่ะ
ซึ่งงานนี้ก็สร้างความประหลาดใจให้กับผู้ที่พบเห็นนะครับ ที่สำคัญต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะครับเขาพบปัญหาว่ามีผู้ป่วยไข้เลือดออกนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ นายธนนทรกวีกิจรัตนานะครับนายกเทศมนตรีตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาได้นำพี่น้องประชาชนในพื้นที่กว่า 300 คนครับเข้ามาร่วมกันนะครับเปิดโครงการรวมพลังคนบัลลังก์ต้านภัยไข้เลือดออกเพื่อที่จะเฝ้าระวังแล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาดภายในงานนี้นะครับมีการจัดกิจกรรมคล้ายกับงานศพที่วัดเลยนะครับก็เหมือนกับบุคคลเสียชีวิตจริงๆโดยที่มีการเปิดเพลงธรณีกันแสงนิมนต์พระสงฆ์มาจำนวน7รูปแล้วก็มาสวดอภิธรรมศพให้กับยุงลายที่มีการจำลองขึ้นมานะครับซึ่งมีขนาดความยาวกว่า 2 เมตรอีกทั้งยังมีการนำพวงหรีดและดอกไม้จันทร์มาวางหน้าเชิงตะกอนเผาศพแบบโบราณด้วยงานนี้ก็สร้างความแปลกประหลาดใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากนะครับส่วนสาเหตุนั้นก็มาจากปัจจุบันนี้เขามีการพบว่ามีการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกในหลายพื้นที่เลยนะครับล่าสุดก็พบผู้ป่วยเป็นไข้เลือดออกแล้ว 43 ราย พบมากก็คือกลุ่มอายุระหว่าง 5-14 ปีและมีอัตราเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ก็เป็นความเชื่อของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะว่าทำแบบนี้น่าจะสามารถช่วยลดปัญหาการแพร่ระบาดของไข้เลือดออกได้คุณผู้ชมคะในวัน